การให้มันเกิดซีนนี้ขึ้น
ครับ
แล้วมันก็ใช้ได้จริงๆ เป็นบทเพลงที่รับใช้สถานการณ์ได้อย่างดีเยี่ยม ถ้าไปดูในข่าวเนี้ยนะ ทุกคนร้องตามได้หมดเลยตอนนั้น
พอคุณศศิขึ้นมาเพลงนี้ก็ดังขึ้นกอดแม่วงก์ครับ
จุดตะเกียงส่องทางกลางสายฝน ฉุดใจคนให้ตระหนัก พิทักษ์ป่า ก้าวเล็กๆจากแม่วงก์พงพนา คือก้าวกล้าที่ยิ่งใหญ่ ไกลไม่กลัว ดุจไม้อ่อน ก่อฟางกลางลมฝน ร้อยพันต้น เติบกล้าเป็นป่าใหญ่ จากน้ำค้างคอยกลั่นกรองหล่อเลี้ยงไพร เป็นสายธารแผ่กว้างไกล สะแกกรัง จากแม่วงก์ลงเจ้าพระยา จากภูผาสู่มหานคร สายน้ำไหลเส้นทางไกล